ก็ขอเจริญพรด้วยเนื่องว่าปัจจุบัน พระอุโบสถของวัดเกาะเกียงตำบลบางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ก็ได้เป็นโบสถ์เก่า นะที่เรียกว่าเกิดอาการแตกหักและร้าว ด้วยเหตุที่ว่า ในสมัยก่อนในการสร้างพระอุโบสถนั้นเนี่ย ไม่ได้มีคานนะโดยใช้ซุงเนี่ย มาวางพาดไว้เฉยๆ นะจึงทำให้เกิดการแตกร้าวแล้วก็ ปัจจุบัน ก็ น้ำท่วมทุกๆปีเพราะว่าด้วยเหตุที่ว่า เราอยู่ใกล้แม่น้ำนั่นเอง นะติดกับแม่น้ำ ด้วยเหตุปัจจัยนี้เนี่ยทางวัดและก็คณะกรรมการจึงได้มีมติว่า จะทำการสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ แล้วก็อย่าให้คงเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นมอญในเวลาเดียวกันด้วย เพราะว่าวัดนี้เนี่ยเป็นวัด ดั้งเดิมที่ชาวมอญได้อพยพ มาจาก ประเทศพม่าตั้งแต่ปลายสมัย พระเจ้ากรุงธนบุรีนะมาตั้งรกรากตั้งรากฐาน แล้วก็ได้ขยับขยายขยายแผ่ออกไปในจังหวัดปทุมธานีและใกล้เคียงเป็นจำนวนมาก ด้วยสาเหตุนี้ อาตมาภาพจึงมีคิดว่าในการที่จะ ทำการบูรณะแล้วก็ทำการก่อสร้างคร่อมโบสถ์หลังใหม่ ก็เพื่อว่าให้เป็นศิลปะมอญแล้วก็ ให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจในด้านพุทธศาสนา แก่ญาติโยมทั้งหลาย จึงได้จัดทำพิธี ในการที่เรียกว่า จัดงานประจำปีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมจนถึงวันที่สองกุมภาพันธ์ เพื่อเป็นการเชิญชวนญาติโยมทั้งหลาย ได้มาปิดทองลูกนิมิต ในการเพื่อหาปัจจุปัจจัยไทยธรรมทั้งหลาย เพื่อมาก่อสร้าง โบสถ์หลังใหม่ นะเพื่อให้เกิดความสวยงามและมั่นคง แล้วก็หนีจากการน้ำท่วม ทุกๆปีนะ ตรงนี้จึงขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลาย ให้มาร่วมกันสร้างอานิสงส์ผลบุญทั้งหลาย ในการที่ ร่วมกันสร้าง พระอุโบสถหลังใหม่นี้ นะเพราะว่าการสร้างพระอุโบสถนั้นก็เปรียบเสมือนว่าเราได้สร้างบ้านหลังใหม่ และสร้างโอกาสให้แก่ญาติโยมทั้งหลาย ได้นำปัจจุปัจจัยไทยธรรมทั้งหลายจะมากบ้างน้อยบ้าง มาร่วมอานิสงส์ผลบุญกัน นะ เพราะว่าเมื่อโบสถ์เนี่ยมันเกิดอาการเก่าและแตกร้าว นะไม่สามารถที่จะบูรณะ ปฏิสังขรณ์ นะแล้วก็หนีให้พ้นจากพื้นน้ำได้เนี่ย ก็มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ในการที่จะต้องสร้างใหม่ นะเพื่อให้ ปลอดภัยและก็ไม่ให้น้ำท่วมขัง เหมือนทุกๆปี นะได้ ตรงนี้ จึง เชิญชวนญาติโยมให้มาร่วมบุญกุศล นะในการที่เรา จะพึง ได้สร้างพระอุโบสถหลังใหม่ในความที่เรียกว่าสวยงาม มั่นคงและถาวร ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายตรุษจีนปีนี้ จึงขอเชิญญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมกัน สร้างอานิสงส์บำเพ็ญบุญ หรือมาปฏิบัติเจริญสมถกรรมฐาน ซึ่งทางวัดเองเราเองเนี่ย ก็ได้สอน แล้วก็ให้ความรู้ ในด้านเจริญวิปัสสนากรรมฐานในเวลาเดียวกันด้วย นะแล้วก็วัดนี้ถือว่า เป็นวัดที่เก่าแก่นะ ซึ่งได้วิสุคามสีมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สาม นะ จนเรียกว่า เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งนะที่เรียกว่า ได้มาทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ เพื่อให้ดูดีแล้วก็เป็นระเบียบ และยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นมอญไว้ ซึ่งโอกาสแบบนี้ย่อม หาได้ยาก และไม่ต้องไปไกล เราอยู่ใกล้ตรงไหนเราก็สามารถที่จะ มาสร้างทานบารมีร่วมกันตรงนี้ได้ ฉะนั้นแล้วญาติโยมทั้งหลาย ในระยะเวลาเจ็ดวันนี้ ก็จึงขอเชิญญาติโยมทั้งหลาย ได้มาบำเพ็ญบุญกุศล มากบ้างน้อยบ้าง มาเที่ยวชม มากราบไหว้หลวงพ่อขาว ที่อยู่ในพระอุโบสถ ซึ่งมีอายุเจ็ดร้อยกว่าปี นะแล้วก็มากราบไหว้ หลวงพ่อโตซัมปะกง นะซึ่งเป็นพระใหญ่ริมแม่น้ำที่มีความสวยงามวิจิตรซึ่งเป็นงานปั้น นะ handmade นะที่ได้สัดส่วนแล้วก็สวยงามที่สุด ในย่านนี้ นะ แล้วก็ยังได้มากราบไหว้เจดีย์มอญ นะซึ่งเป็นเจดีย์แปดเหลี่ยม นะเพราะว่าเจดีย์หลังนี้เนี่ย นะโดยประวัติแล้วก็คือสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสี แห่งวัดระฆังเนี่ยได้เป็นผู้ที่สร้างไว้ และจากหลักฐานในการตรวจสอบ หรือดูจากพงศาวดารแล้วก็มีหลักฐานประกอบอยู่ที่วัดอินทราม ในพระอุโบสถช่องที่สิบหก ที่สมเด็จพระจันทร์โตได้ ให้มีการวาดภาพไว้เป็นหลักฐาน ฉะนั้นแล้วเนี่ยเจดีย์หลังนี้เนี่ยจึงได้เชื่อมโยงไปจนถึงในสมัยพระนเรศวรมหาราช ด้วยเหตุที่ว่าสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ได้นำพระ ที่ พระนเรศวรมหาราชได้ ให้ พระอาจารย์ของท่านเนี่ย ได้เป็นผู้ที่ปลุกเสก แล้วก็สร้างไว้ ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยจึงได้เชื่อมโยง กลับไปถึงในสมัยอยุธยา เพราะว่า ผู้ที่ปลุกเสกนี้เนี่ยนะก็เป็นผู้ที่มีอาคมขลังเรียกว่าสามารถเสก ใบมะขามให้เป็นต่อเป็นแตน นะออกไปรบได้ นะ ตรงนี้เนี่ยนะก็กล่าวได้ว่า เป็นวัตถุมงคลที่อยู่ในเจดีย์นี้เนี่ย ให้ญาติโยมทั้งหลายได้กราบไหว้ นะได้ระลึกนึกถึง นะตั้งแต่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช จนถึง พระเจ้าตากสินมหาราช นะแล้วก็จนมาถึงในรัชกาลปัจจุบันในรัชกาลที่สิบนั่นเอง นะตรงนี้เนี่ยจึงกล่าวได้ว่า สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ได้เชิดชู แล้วก็ได้ทนุบำรุง วัดวาอารามทั้งหลายเนี่ย นะให้มีความมั่นคงถาวร นะอาตมาภาพเองและชาวบ้าน จึงมีจิตเจตนาในการบูรณะปฏิสังขรณ์ วัดวาอาราม ให้เป็นศูนย์แห่งรวมจิตใจ ในการเจริญ ธรรมแล้วก็ได้มาสร้างกุศลผลบุญจะบ้างบ้างน้อยบ้าง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ จึงถือว่าเป็นการเชิดชู นะในสิ่งที่ ประเทศเราเนี่ยนะได้ยึดถือกันมานั่นก็คือชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์ ในเวลาเดียวกันด้วย ฉะนั้นเนี่ยเมื่อสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่เก่าและก็โบราณ นะจึงมี สิ่งที่ประกอบ ไปด้วย ความเก่าแก่ นะแม้แต่ศาลามอญก็ยังได้อนุรักษ์ไว้ นะ ก็จึงขอเชิญชวนทั้งหลายได้มาสัมผัสได้มารับรู้หรือมาเรียนรู้ นะ ในความ ที่เรียกว่าหาดูได้ยาก นะได้มากราบไหว้สิ่งที่เป็นมงคล แล้วก็ได้มาขอพร นะเพื่อให้ชีวิตเราเนี่ยได้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ด้วยดีนั่นเอง เพราะว่าหลวงพ่อขาวนี้เนี่ย ด้วยตามประวัติแล้วท่านเนี่ยได้ลอยน้ำมา เป็นศิลาแลง นะ ซึ่งมีสามชิ้นแล้วก็ได้มาประกอบร่วมกันเป็นองค์พระ ซึ่งการลอยน้ำมาเนี่ยก็กล่าวได้ว่า มีประวัติที่เรียกว่าหลายๆวัดได้ทราบที่ผ่านมาเนี่ยว่า ได้อัญเชิญขอขึ้นนะอย่างวัดตลาดใต้ นะแต่หลวงพ่อขาวองค์นี้ก็ไม่ได้ขึ้น นะแต่ได้ลอยมาจนถึงวัดเกาะเกียง ชาวบ้านจึงได้อาราธนาขึ้นมาซึ่งท่านก็ได้ขึ้นมาและก็ได้เป็นพระประจำวัด ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนั่นเอง นะซึ่งหลวงพ่อขาวองค์นี้มีความเก่าแก่ แล้วก็เป็นที่ กราบไหว้แล้วก็สักการะบูชาตั้งแต่เจ้านายชั้นสูง นะจนชาวบ้านทั่วไป มีความเชื่อและ มั่นใจในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อขาวองค์นี้เป็นอย่างมากนั่นเอง ฉะนั้นแล้วญาติโยมทั้งหลาย ในเมื่อเรามาปิดทองมาร่วมกันแล้วก็มาสร้าง โบสถ์หลังใหม่ เพื่อประดิษฐานหลวงพ่อขาว องค์นี้เนี่ยนะให้อยู่ในตำแหน่งที่สวยงาม อยู่ใน โบสถ์ที่วิจิตร จึงกล่าวได้ว่าเราได้มาร่วมกันสร้าง พระพุทธศาสนา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปนั่นเอง ขอเจริญพร